การสกัดกั้นการขนยาเสพติด แต่ตรงนี้คือดาบหน้าอันไหนที่เราช่วยได้ก็ช่วยเวลาเราไปดูไปดูงานต่างประเทศก็จะเห็นเครื่องอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่มันเฮ้ยมันเหมาะกับบ้านเรา แล้วอยากให้คนใช้เนี่ยเป็นคนซื้อ นะครับคนซื้อไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ซื้อไม่เอาจะให้ top up ขึ้นมา จะไม่จะไม่ top down ลงไป นะครับอยากก็ได้อะไรก็ให้ให้ให้ ให้ top up ขึ้นมาแล้วเห็นตรงไหนเราไปเห็นเครื่องไม้เครื่องมือเหมือนกล้องทำเหมือนเหมือนท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางที่ทำ Big Data ไว้ที่ที่ปอห้องตรงนั้นดีก็ sync ข้อมูลเข้าไปได้ เราขอกล้องจาก จาก จากกล้องไปจากจากผู้บัญชาการสอบสวนกลางไปสี่ตัวแล้วก็ไปติดก็สามารถ identify ตัวคนร้ายที่ที่ที่จับภาพไอ้ face recognize เข้ามาเนี่ยสามารถจับกลุ่มได้ให้มันก็ช่วยได้เยอะเพราะฐานข้อมูลของกล้องเขาทำไว้ดี นะครับอันนี้ก็ลองลอง ลองดูว่า ไปติดตั้งในแหล่งท่องเที่ยวหรือ หรือที่ด่านเนี่ยพอเห็นหน้าปั๊บมันจะ alert แล้วก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภาพมันจะ alert ได้เนี่ยมันสามารถประเมินประประมวลข้อมูลออกมาว่าผู้ต้องสงสัย by face เนี่ยเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะ alert ให้เราเลยเรา เรา เรา ไม่ต้องไปเดินตามอ่ะคือกล้องมันนั่นแหละเราก็เข้าแท็กก่อนครับนะเราขอไปขอไปติดตั้งที่พัทยาสี่ตัวจับจับได้ นะคนร้ายที่ผู้ผู้ต้องสงสัยแล้วก็มีพวกมีหมายพวกอะไรพวกนี้ทุกคน